สวัสดีครับผม มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ งานขุดโคกหนองนาโมเดลอยู่ที่ อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ่อน้ำนะฮะทรงเลขแปดหรือว่าทรงเลขแปดอาราบิกนั่นเองนะครับ ก็มีความลึกนะฮะอยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับ มีสะดือน้ำอยู่ที่สองเมตรเจาะลงไปอีกนะครับ เจาะ ทะลุชั้นดินอุ้มน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นชั้นดินดานหินนะครับ ก็ไม่มีน้ำซึมนะครับ เป็นชั้นดินดานแห้งเลยนะครับ ก็ฝนใกล้จะตกแล้วนะครับผม ดูจากฟ้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็ไม่นานน่าจะตกนะครับ บ่อน้ำลูกนี้นะครับ มีความ นะครับ มีพื้นที่นะครับ มีพื้นที่ทั้งหมดอยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งไร่กว่าๆนะครับ หนึ่งไร่สองงานนะครับ เราได้ขุดดินนะฮะ ใส่บรรทุกดำเอาทอยดินไปทำโคกนะฮะ ส่วนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ พื้นที่ทำโคกนะฮะ ตรงนี้ทำโคกหมดเลยนะครับ เป็นที่ อยู่อาศัยนะครับ เป็นที่พักนะครับ ก็ทำการตกแต่งนะครับ โดยการรีดนะฮะ เก็บชั้นดินนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ส่วนของคลองไส้ไก่นะครับ บริเวณที่ว่าหน้างานของเราจะเป็นรูปแบบไหนนะครับ นะครับ ก็จะมาพูดถึงหน้าดินก่อนนะครับ หน้าดินของเราเนี่ยจะเป็น หน้าดินทรายอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็ลงมาเป็นชั้นเหนียวดินเหนียวลูกรังเลยนะฮะนะฮะเป็นชั้นดินที่อุ้มน้ำชั้นแรกนะฮะ เห็นดินขาวๆตรงนี้ก็เป็นชั้นดินอุ้มน้ำนะครับ ก็คลองไส้ไก่มีความกว้างอยู่ที่ประมาณห้าเมตรนะครับ ความลึกสองเมตรนะครับ ก็มีเบิร์มนะฮะตะพักกันพังดินพังนะฮะอยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ นี่ฮะกันดินพังได้นะฮะเราสามารถปลูกหญ้าแฝกได้นะครับ ก็ดินอีสานบ้านเราก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นดินทรายนะครับ พอฝนตกลงไปอาจจะพังบ้างนะฮะแต่เรายังมีชานอยู่ป้องกันดินสไลด์ตัวนี้มีสองเมตรนะฮะ ป้องกันดินสไลด์นะครับ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ถ้าเราปลูกหญ้าแฝกปลูกตะไคร้พวกนี้นะฮะมันจะเป็นพืชที่ช่วยในเรื่องของการยึดเหนี่ยว นะครับ ของหน้าดินไว้นะครับ นี่ฮะดูสีของดินนะฮะจะแตกต่างกันไปเลยนะครับ ถ้าจะพังก็พังส่วนของดินทรายนะฮะประมาณเม็ดหนึ่งนะเนี่ยพังประมาณเนี้ยนะส่วนที่เหลือก็จะอยู่คงที่นะครับ ก็ต้องทำใจในเรื่องการพังทลายนะครับ ของดินนะครับ เพราะว่าพื้นที่อีสานบ้านเราเนี่ยจะเป็นพื้นที่ดินทรายซะส่วนใหญ่เลยนะครับทีนี้คลองไส้ไก่นะฮะเอาไปเชื่อมกับหลุมขนมครกข้างหน้านะครับ ที่เราตกแต่งอยู่นะครับ พามาชมนะครับ นะฮะก็ดินทรายตรงนี้นะครับมี พื้นที่ดินอยู่ประมาณห้าสิบเซนนะฮะแล้วก็จะเป็นชั้นดินเหนียวนะครับ ข้อดีของดินเหนียวก็คือการ ทำให้ชั้นดินเนี่ยไม่พังทลายง่ายนะครับเก็บน้ำได้ดีนะครับ เนี่ยเราก็ขุดมาสุดตรงนี้นะครับ ไปเชื่อมต่อกับ คลองไส้ไก่ข้างหน้านะครับ นะฮะรถขุดของเราก็ตกแต่งส่วนของบ่อข้างหน้าอยู่นะครับ ส่วนของฟางตรงนี้นะครับเจ้าของที่เอาไว้ ห่มดินนะฮะ ห่มดินระหว่างคันล้อมที่นะฮะมีความกว้างอยู่ที่หกเมตรนะครับ มีความสูงนะฮะของคันล้อมอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับ ก็สามารถเอามวลดินมวลฟางเนี่ยแหละฮะเอาไปห่มดินไว้ให้จุลินทรีย์ได้เกิดขึ้นนะฮะ หรือว่าเป็นการบำรุงดินนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมรอบๆสวนนะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับสวนของคลองไส้ไก่นะครับรอบที่นะฮะก็จะมีคันล้อมที่นะครับ คันล้อมที่เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรนะครับ เราได้ขุดดินจากคลองไส้ไก่ขึ้นทำเป็นคันล้อมแล้วก็ เอาไปทำเป็นคันแทนานะครับ ไว้กั้นระหว่างทำนาข้าวกับคลองไส้ไก่นะครับ ตรงนี้จะเป็นหลุมขนมครกนะฮะมีความลึกอยู่ที่ห้าเมตรนะครับ ไม่เจอน้ำนะฮะเป็นพื้นที่ที่ แล้งหน่อยนะครับ แต่น้ำบาดาลนี่เยอะมากนะครับตรงนี้นะครับ เป็นหลุมขนมครกขนาดประมาณ สิบคูณสิบ นะครับ ฝนก็ใกล้จะมาแล้วนะครับ พื้นที่ทั้งหมดนะครับเราขุดคลองไส้ไก่นะฮะเข้าไปหาบ่อเลขแปดอยู่ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้รถขุดของเราก็ได้ทำการ เคลียร์นะครับตกแต่งพื้นที่บ่อตกแต่งบ่อน้ำเป็นที่สุดท้ายนะฮะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมรอบๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่บ่อของหลวงนะฮะประมาณห้าไร่นะครับที่เจ้าโครงการหลวงได้ ทำการขุดนะครับเก็บน้ำนะฮะเป็นของหลวงนะฮะ เนี่ยครับ เดี๋ยวรถไถเราจะมาไล่งานอีกทีนึงนะครับ ก็จะมีทางนะครับมีทางเอาไว้สัญจรนะเข้ามาหาโคกตรงนี้ได้นะครับ นี่ฮะตรงนี้จะเป็นทางนะครับที่เราขุดบ่อเลขแปดตรงนู้นนะฮะ ตรงนู้นฮะเอามาทอยทำโคกนะครับ ให้รถขับมาถึงหลังสวนได้นะครับ ของไส้ไก่ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เราจะมีคันคันแทนาหรือว่าคันกั้นน้ำนะฮะระหว่างคลองนะฮะช่วยในเรื่องของ การกั้นน้ำเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ ต่างระดับกันนะครับทำให้น้ำเนี่ยจะไหลไปอยู่ที่ต่ำหมด เราจึงออกแบบนะฮะทำคันน้ำไว้นะครับเอาไว้เดินข้ามได้นะครับแล้วก็กั้นน้ำนะครับให้น้ำกระจายความชุ่มชื้นไปทั่วรอบๆที่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะฮะท้ายๆของสวนนะฮะจุดโน้นนะครับ ครับผมก็จะพามาชมสวนของข้างหลังนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ่อน้ำเก่านะครับผมได้ขุดลอกใหม่นะครับทำเป็นหลุมขนมครกขนาดใหญ่หรือว่าบ่อน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นบ่อน้ำที่ต่ำที่สุดนะฮะของพื้นที่โคกหนองนาตรงนี้นะครับหรือว่าเป็นจุดรับน้ำนะฮะ ก็มีโอกาสเลยว่าน้ำตรงนี้จะเต็มนะครับเพราะว่าน้ำที่ไหลจากข้างบนนะฮะที่เต็มจากบ่อข้างบนนะจะไหลลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางนะครับความกว้างอยู่ที่ห้าเมตรนะฮะรถสัญจรเข้าไปข้างหลังได้นะครับไปลงตรงโน้นได้นะครับ นี่ฮะเป็น หลุมขนมครกนะครับ หลุมขนมครกขนาดใหญ่นะครับเจาะลึกลงไปประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะครับถึงเจ็ดเมตรนะครับ ก็เป็นชั้นดินดินดินเหนียวนะครับไม่พังทลายง่ายนะครับ ข้อดีของชั้นดินเหนียวนะครับ เนี่ยฮะน้ำไม่ซึมนะครับเป็นน้ำฝนที่ตกลงมาค้างอยู่นะครับก็จะมีรอยเส้นฝนบ้างนะครับแต่ไม่พังทลายแน่นอนนะครับ ก็เชื่อมต่อนะฮะ เนี่ยสามารถสัญจรได้นะครับ เชื่อมต่อไปนู่นนะฮะมีหลุมขนมครกสองจุดนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมก็จะมีมุมบนจากโดรนนะฮะให้พี่ๆได้รับชมนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ จุดเชื่อมกับหลุมขนมครกนะฮะ ก็เราขุดตั้งแต่มาใหม่ๆเลยนะครับก็ฝนตกมาก็จะมีรอยเส้นของ น้ำไหลบ้างนะครับตรงนี้ก็สามารถทำนาได้นะครับ เราใช้รถไถในการปั่นเรียบร้อยนะฮะหว่านข้าวเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นพื้นนานะครับ ประมาณหนึ่งไร่นะครับ อันนี้ของไส้ไก่นะครับ ของไส้ไก่ความกว้างห้าเมตรนะความลึกสองเมตรนะครับ จะมีหลุมขนมครกสองจุดนะครับ ฝนก็ใกล้จะตกแล้วนะครับผม เนี่ย ถือว่าเป็นชั้นดินที่ดีไม่พังทลายง่ายนะครับ นี่ฮะพื้นที่จะแหลมมานี่นะครับ ยาว นะครับ อันนี้ผมพาไปชมนะครับ จุดหนึ่ง ก็จะมีท่อระบายน้ำนะฮะเนี่ย วางเป็นจุดไว้เมื่อตรงนี้น้ำเต็มนะฮะก็จะสามารถปล่อยออกไปได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีอีกที่หนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งอยู่โน่นนะฮะ ผมพามาชมรอบๆเลยนะครับ ก็เป็นคลิปสุดท้ายนะฮะที่ที่ผมจะถ่ายนะครับก็ก่อนที่จะย้ายเครื่องจักรไปเย็นนี้นะครับ พื้นที่ทั้งหมดสามสิบไร่นะฮะเดินรอบๆไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้มีรถ เจาะบาดาลมาแล้วนะฮะเขาจะเจาะบาดาลอยู่ที่สามจุดนะครับ ทำการเอาเอาน้ำเนี่ยมาปล่อยในคลองไส้ไก่นะครับ หรือว่าหล่อเลี้ยงนะฮะพืช พืชพันธุ์นะครับ อันนี้จะเป็นหลุมขนมครกนะครับความลึกอยู่ที่ประมาณห้าเมตรนะครับ แล้วก็มีความกว้างอยู่ที่ประมาณสิบนะครับ มีจุดโค้งนะฮะพื้นที่จะโค้งไปตามคันล้อมนะครับหรือว่าแดนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับหรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจงานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามปรึกษางานออกแบบกับผมได้นะครับทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง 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 หก สามนะครับ ก็ท้ายคลิปผมจะมีมุมบนจากโดรนนะฮะให้พี่ๆได้รับชมนะครับก็ จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ